ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ โปรเจกต์นี้ เครื่องทำน้ำอุ่นพอเพียงครับ เพราะว่าผมเป็นคนขี้หนาว ตอนนี้ ต้องการทำให้ดูถ้าเกิดสภาวะขาดแคลนไฟฟ้า แล้วเราจะทำยังไง ก็เลยทำเนี่ยหลักการง่ายๆนะครับ ก็เหมือน แก๊สทั่วๆไปเราก็สร้างห้องต้มให้มันซะแล้วก็สร้างที่จุดแก๊สให้มัน นะครับ แล้วก็คงหวังว่าใช้งานได้จริงนะครับ ก็ตั้งชื่อมันว่าเครื่องทำน้ำอุ่นพอเพียงแล้วกันนะครับ เพราะว่าหวังว่าคงมีโอกาสได้ช่วยคนอื่นนะ เป็นโปรเจกต์ที่ผมทำขึ้นมาด้วย คิดว่ามันน่าจะขาดแคลนไฟฟ้าและใครที่ ขี้หนาวได้มีอาบน้ำไปทำงานนะครับ ประมาณนี้ครับ
ครับติดหัวท้ายให้ดีนะครับ เดี๋ยวจะเฉลยนะครับ อันนี้ก็เป็นท่อแก๊สนะครับ แก๊สจะเดินทางเข้ามานี่เป็นรูติดแก๊สนะฮะ แก๊สก็จะติดไฟตรงนี้นะครับ ติดไฟ อันนี้จะเป็นแทงน้ำนะฮะ เพื่อเราติดไฟแล้วก็เกิดความร้อนมันเป็นเครื่องทำน้ำอุ่น นะน้ำอุ่นหรือน้ำร้อน ยามเกิดภาวะสงคราม ยาม พม่าตัดก๊าซไม่ให้ใช้ ปั่นไฟไม่ได้เราก็มีแก๊สของเราอยู่ นะครับ ยามหนาวนะครับ ยามที่เรา ไม่มีเงินที่จะไปซื้อ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เราก็ทำตัวนี้ เราก็อาบน้ำของเรา เดี๋ยวผมจะสาธิตให้หมดเลยนะครับ
เราก็มาเชื่อมขามันนะครับ
ขั้นตอนการทำเชื่อมขามันยึดกับข้างฝา จำลองยึดกับข้างฝาให้ดู นะครับ สมมตินี่เป็นข้างฝานะครับ ยึดข้างฝามาให้ห่างจากข้างฝาเล็กน้อยนะเพื่อไฟได้ไม่ไปทำความร้อนต่อข้างฝา นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาแก๊สใส่ก็ใส่นี่นะครับ แล้วก็จุดไฟแบบธรรมดา แล้วก็นี่เป็นห้องน้ำนะฮะให้น้ำทำความร้อนต้มมัน แล้วเดี๋ยวแก๊สใส่นี้ไม่ต้องกลัวระเบิดนะครับ ไฟติดได้ด้วย3องค์ประกอบนะครับ หลักๆนะครับ จะต้องมีออกซิเจน คืออากาศทั่วๆไปนะครับ แล้วก็เชื้อเพลิงก็คือแก๊สนะครับ แล้วก็ประกายไฟหรือความร้อนนะเราเอาแก๊สใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วเราก็เอามาจุดไฟที่มันก็จะลุกติดนี่ ไฟจะไม่ย้อนเข้าไปในถังนะครับ เพราะว่าแรงดันไม่เท่ากัน แล้วก็ไม่มีออกซิเจนนะครับ เพราะนั้นปลอดภัยนะครับ ทุกคน บางทีหลายๆคนก็จะกลัวเรื่องการใช้แก๊สนะครับ จริงๆแล้วปลอดภัย ผมจะตั้งชื่อมันว่า เครื่องทำน้ำอุ่น พอเพียงแล้วกันกำลังเท่ชื่อพอเพียงกำลังดัง เพราะว่าถ้าเกิด ปัญหาไฟฟ้าขาดแคลนเราก็มีแก๊ส นะครับเพราะผมคนขี้หนาวครับเช้ามาอาบน้ำแล้วมันหนาว นะครับจะซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นก็ซื้อได้นะครับตังค์ก็มี นะครับแต่ไม่เท่ไม่สะใจนะครับเรามันเกิดมาเพื่อสร้างนะครับผมต้องสร้างมันเอง แล้วก็ใช้งานได้จริงแล้วก็อาบมัน นะครับ แล้วก็ให้ความรู้คนทั่วๆไปด้วยนะครับว่า ถ้าเราเกิดภาวะขาดแคลนอะไรแหล่งความรู้นะครับ เราสามารถสร้างเองได้เกิดภาวะสงครามเกิดภาวะ พม่าตัด แก๊สไม่ให้แก๊สเรา ผลิตไฟไม่มีไฟเราก็ทำน้ำอุ่นไม่ได้เช้าๆหนาวผมก็ต้องใช้ แก๊สบ้านนะครับ ใช้ได้ทั้ง NGV และ LPG นะครับ NGV ผมก็มีถังเยอะแยะเลยครับ NGV นะฮะถังเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะใช้ NGV ด้วยวันไหนอยากอาบน้ำด้วย NGV เราก็จะอาบน้ำมัน นะครับวันไหนอยากอาบด้วย LPG เราก็จะอาบด้วย LPG นะครับ เราก็มีเยอะแยะนะครับ อันนี้ <laughs> เท่มาก ใช้ LPG ก็ใช้ LPG ติดนะครับเดี๋ยวผมจะไปติดในห้องน้ำแล้วก็อาบให้ดู นะครับ หวังว่าสิ่งที่ผมทำไปเนี่ยนะ คงเป็นประโยชน์ ครับกับทุกๆคน
ครับเราก็ใช้วาล์วปิดเปิดแก๊สนะครับนี่ผมเลือกเอาวาล์วของ
นะใครก็แล้วแต่ที่
NGV เก่าๆนะครับแล้วสายมันเหลือก็เลยขดไว้นะครับจริงตัดให้สั้นก็ได้นะครับ เดี๋ยวก็จะใส่แล้วก็บังคับให้แก๊สไปมากไปน้อยไปมากไปน้อยได้ ไว้เร่งไฟให้ร้อนให้ช้าได้นะครับ ใส่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเชื่อมปิดหัวปิดท้ายนะครับ เป็นห้องน้ำนะอันนี้ห้องแก๊สนะครับอันนี้ก็วาล์วปิดเปิด วาล์วนะครับ ใช้ได้ NGV LPG เชื้อเพลิงอะไรก็ได้ครับ ขี้หมูก๊าซชีวภาพได้หมดครับ แช่ก้อนเชื่อมนะ ใส่เกลียวเราก็จะไปคอนเนคกับเกลียวของ ฝักบัวเก่าที่เรามี อันนี้เป็นห้องต้มนะครับส่วนนี้ห้องแก๊สนะแก๊สก็จะติดตรงนี้ อันนี้ก็วาล์ว
อันนี้นะ แล้วก็อันนี้ทำอย่างเงี้ย ทำอย่างเงี้ย จับอันนั้นมาดิ จับอันนั้นมาโอเค กดต่ำลงไปนั่นแหละนั่นแหละโอเคนะสองฝั่ง สองฝั่งเดี๋ยวผมทำให้ดู <laughs> น่ากลัวไหมครับถ้าน่ากลัวเดี๋ยวปรับไอ้นั่นหน่อย ให้มันเป็นสีจางหน่อย
แล้วมันจะร้อนไหมน่ะ
มันร้อนสิหม้อต้มตอนนี้เราปรับไอ้นั่นได้ปรับไอ้ไฟให้มันเข้มได้เดี๋ยวต้องเจาะให้อากาศเข้านี้อีก น่ากลัวไหม เดี๋ยวปรับให้ไฟมันหรี่ลง แต่น้ำร้อนแล้วครับ ก็จบโปรเจกต์แล้ว ทดลองน้ำร้อน เราก็เปิดไฟให้แรงมากแรงน้อยได้นะครับ โดยการหรี่ ได้เร่งได้อันแน่ เดี๋ยวทำใหม่ โปรเจกต์นี้เข้าท่านะครับก็ไปเช็คจุดก็ติดปุ๊บนะ ทีนี้น้ำเราก็ ให้มัน ไปเร็วไปช้าได้ถ้าไปเร็วมันก็ ไม่ค่อยร้อนแล้วให้มันออกช้า เดี๋ยวผมปรับแต่งมันใหม่ โอเค ปรับแต่งได้ น้ำ <laughs> เครื่องทำน้ำอุ่นพอเพียง <laughs> ไม่ต้องซื้อนะครับซื้อฝักบัวแล้วหมดไป200กว่าบาทแล้วก็เอาเสร็จๆคือ ไม่ต้องกลัวแก๊สมันจะไหลเข้าไปย้อนกลับไปในถังนะครับเดี๋ยวผมจุดที่หน้าถังก็ได้มันไม่ระเบิดครับ อันนี้ผมใช้ LPG นะครับจะใช้ NGV เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมใช้ NGV ต่อ นะครับ
มี NGV มี LPG ทำได้ทั้งนั้นได้ทั้ง N ทั้ง L นะครับ ตอนนี้ผนังผมเอาให้กว้างออกมาจริงๆแล้วทำให้ไฟลุกน้อยกว่านี้ได้ให้เป็นสีแดงแบบเตาแก๊สนะครับ แต่มันต้องไปปรับแต่งข้างหลังให้อากาศเข้า ตอนนี้ เพลิน วันนี้มืดซะก่อน เพิ่งติดตั้งเสร็จอยากทดลองมานะไฟจะไม่ลุกอย่างนี้ฮะไฟจะออกเป็นสีแดงนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำต่อนะครับ วันนี้เดี๋ยว อัพให้ดูประมาณแค่นี้ก่อน